กราบสวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้าสู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม หนึ่งในแห่งดินแดนถึงแห่งภูทัศน์สวยรวยป่าใหญ่ มีช้างหลายดอกไม้งามลือนามวีรบุรุษสุดยอดผ้าไหมผ้าใหญ่ ทวารวดีค่ะก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะหนูชื่อเด็กชายมยุเดชหอมจันทึกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1มาจากชุมนุมยุวมัคคุเทศก์โรงเรียนดีวชาพัฒนาศึกษาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ วันนี้ก็จะขออาสาพานักท่องเที่ยวเยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะคะ ค่ะบริเวณหน้าซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะคะ จะเป็นลานกางเต็นท์ค่ะลานกางเต็นท์นี้สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่ต้องการสัมผัสหมอกในยามเช้า หรือชมพระอาทิตย์ตกในยามเย็น ก็สามารถนำเต็นท์มากางได้ที่นี่เลยค่ะ หากท่านใดไม่ได้นำมาหรือไม่มี ก็สามารถติดต่อขอเช่าได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวได้เลยค่ะ